การถึงภาะีอริยเมตไตาสักขยมโมนีโคดมวโรมัไยโลกนาจงเสด็จมาอยู่เนื้อเกสาเห็นกวงข้าพระพุทธเจ้าข้าพระเจ้าจะนำการถึงพระพุทธองค์ ตถาดับเทียนชัยนาติเมศรนังยังบัวโตเมศรนังว่นางงเตีนนาตจวัเจีนนาโอโเตจียมานาลานาติเมศรนังยามข้มนอนเมศรนังว่นางงเตีนนาตจวัฒน์ปฏิปันธิตอัย Kan te jata pavadute jayama kala ninato panatapa jaka viputama e te kodena Jake na thumapayanto e to pateta vite na che ta wabu nindo Kan te jata pavadute jayama nidoka netete puchake na